นโยบายสิ่งแวดล้อมของสำนักวิชาการ ปัจจุบันโลกของเราได้เกิดเหตุการณ์สภาพอากาศที่ผิดปกติ และเกิดภัยธรรมชาติขึ้นบ่อยครั้ง และมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งผลการวิจัยจากหลายแหล่งระบุว่า เหตุการณ์เหล่านี้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับความผันแปร และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันเป็นผลทางตรงหรือทางอ้อมจากกิจกรรมของมนุษย์ ที่ทำให้องค์ประกอบของบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไป นอกเหนือจากความผันแปรตามธรรมชาติ กิจกรรมของมนุษย์ที่มีผลทำให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงคือ กิจกรรมที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น เป็นเหตุให้ภาวะเรือนกระจกรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็นไปตามธรรมชาติ และส่งผลให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกสูงขึ้น หรือที่เรียกว่าภาวะโลกร้อน Global Warming สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก การลดก๊าซเรือนกระจก รวมถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยสำนักวิชาการเป็นหน่วยงานหนึ่งในสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จึงได้ขับเคลื่อนองค์กรสู่การเป็นสำนักงานสีเขียว Green Office ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของประธานวุฒิสภา ในการให้ความสำคัญต่อการพัฒนาสภาพสิ่งแวดล้อมของวุฒิสภา รวมถึงของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วย โดยมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านสิ่งแวดล้อมให้บรรลุผลสำเร็จ รวมถึงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ที่ตระหนักและให้ความสำคัญต่อการพัฒนาสภาพแวดล้อม การปฏิบัติงาน การจัดการสิ่งแวดล้อม การป้องกันมลพิษ การใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม มีการดำเนินการขับเคลื่อนและพัฒนาสิ่งแวดล้อมขององค์กรให้มีความยั่งยืน นำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตลอดจนให้บุคลากรได้มีส่วนร่วมในการลดปัญหาจากสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้น และมีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันองค์กรสู่การเป็นสำนักงานสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โดยสำนักวิชาการได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การทำ 5 ส การใช้อุปกรณ์สำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย การใช้น้ำประปาอย่างคุ้มค่า การคัดแยกขยะที่สามารถนำไปบริจาคเพื่อใช้ประโยชน์ หรือนำไปรีไซเคิลได้ต่อไป นอกจากนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการทางวิชาการให้เป็นรูปแบบดิจิทัล คือ อีบุ๊ก วิดีโอคลิปพอดแคสต์ อินโฟกราฟิก ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ และเผยแพร่ผลงานทางวิชาการผ่านสื่อออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน LINE Facebook YouTube TikTok และเว็บไซต์ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา รวมทั้งปรับเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น อาทิ แอปพลิเคชัน LINE และ Facebook ให้มากขึ้น เพื่อลดการใช้กระดาษ ตลอดจนการจัดซื้อหรือจัดจ้างผลิตภัณฑ์และบริการ โดยคำนึงถึงความเหมาะสมทางด้านคุณภาพและราคา เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และควบคุมให้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุดในแต่ละกิจกรรม
สำนักวิชาการได้กำหนดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมไว้ดังนี้ 1. ดำเนินการปรับปรุงระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง 2. ลดการใช้ทรัพยากรและพลังงานที่สิ้นเปลือง ได้แก่ การใช้ไฟฟ้า น้ำประปา น้ำมันเชื้อเพลิง กระดาษ หมึกพิมพ์ อุปกรณ์เครื่องเขียน วัสดุอุปกรณ์อื่น ๆ และมีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ 3. มีการจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ 4. ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง การเลือกใช้วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงาน และบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 5. ปฏิบัติตามเกณฑ์การเป็นสำนักงานสีเขียว และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 6. สร้างความรู้และความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมกับผู้บริหาร บุคลากรทุกระดับ และผู้ที่เกี่ยวข้องให้รับรู้ เข้าใจ และให้ความสำคัญในการรักษา ฟื้นฟู และธำรงด้านสิ่งแวดล้อมขององค์กร 7. ประสานความร่วมมือเครือข่าย ด้านการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการบรรลุเป้าหมายตามนโยบายที่ได้ตั้งไว้ จึงขอเชิญชวนพวกเราชาวสำนักวิชาการ ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติตามนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยให้โลกของเราดีขึ้น เพื่อลูกหลานของเราจะได้อยู่อาศัยบนโลกที่สวยงาม มีชีวิตที่ดี มีอากาศหายใจที่บริสุทธิ์ เหมือนดังเช่นแต่ก่อนที่เป็นมาต่อไป